Toyota Ventury 3.0 G ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ปี 2019 เหลือเป็นแค่ 765,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ไปให้เลย 2 ปี สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับปุ้ยนะคะ อยู่ที่ SP สินค้าของแบงค์สาขาที่ 2 ค่ะ เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้ปุ้ยอยู่กับนะคะ Toyota Ventury นะคะ บอกได้เลยว่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้จัดพิเศษส่วนลดทันทีมูลค่า 30,000 บาทกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Ventury 3.0 G ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะไมล์วิ่งอยู่ที่130,000เปิดค่าตัวอยู่ที่ 795,000 บาทนะคะ รับส่วนลดทันที 30,000 บาทไปเลยนะคะ เหลือเป็นแค่ 765,000 บาทเท่านั้นนะคะ รายละเอียดออปชั่นคันนี้จัดหนักจัดเต็มนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยโครงสร้างรถเดิม การันตีมีใบตรวจคุณภาพแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ รายละเอียดคันนี้จะเป็น Toyota Ventury สีขาวสภาพสวยๆ เดิมๆ การันตีโครงสร้าง การันตีเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้เรียบร้อย รายละเอียดด้านหน้านะคะคันนี้จะได้เป็นตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมมานะคะ ไฟตัดหมอกเป็นคู่หน้าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของนะคะไฟ กระจกมองข้างนะคะคันนี้จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ สีขาวสวยเดิมโรงงานนะคันนี้นะเรายังเก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะได้สภาพโครงสร้างรถสวยแน่นอน ภายในจะได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมๆมาจากโรงงานค่ะนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของระบบเกียร์ออโต้ไมล์วิ่งอยู่ที่130,000เท่านั้นค่ะนะคะฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งไปแค่130,000กิโลเมตรนะคะ และประตูสไลด์นะคะซ้ายขวานะคะทั้งสองข้างเลยนะคะมือเปิดจะเป็นตัวโครเมียมทั้งคันนะคะ ในส่วนของ Toyota Ventury คันนี้ค่ะ เบาะภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำ3แถว และเบาะนะคะของหลังคนขับตรงนี้นะคะ จะเป็น 2 ตัวแบบนี้ VIP สามารถหมุนเบาะได้นะคะ 360 องศาเลยนะคะสำหรับคันนี้มีนะคะในส่วนของนะคะ เข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะคะ แนะนำนะคะ ลูกค้าซื้อรถนะคะ จะต้องมีตัวเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะคะ แล้วก็ได้แถมนะในส่วนของตัวพรมกระดุมไปให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะรายละเอียดของคันนี้นะคะ ประตูจะเป็นตัวธรรมดานะคะ ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ จะติดนะคะในส่วนของโครเมียมเวนทูรี่มาเรียบร้อยนะ ถือว่าได้รายละเอียดรถสวยสภาพพร้อมใช้หนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาได้สวยงามนะคะสำหรับใครที่ตามหาเวนทูรี่อยู่นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะในส่วนของ ด้านหลังกันบ้างนะคะเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บได้เลยนะคะเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บนะคะ แขวนได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ พับเก็บพับแขวนได้แบบนี้เลยนะคะยกขึ้นด้านข้างได้เลยนะคะ การใช้งานก็แบบสะดวกสบายมากๆนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ พับขาตรงนี้แล้วก็แขวนด้านบนได้เลยนะคะ เพิ่มนะคะในส่วนของที่วางสัมภาระด้านหลังได้เพิ่มอีก แบบกว้างๆเลยนะคะยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงไม้ครบนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างรถสวยนะคะน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์นะคะ อีก นะคะอันนี้ประตูสไลด์ซ้ายขวาเลยนะคะ ด้านในก็เบาะนะคะสามารถหมุนได้ 360 องศานะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ งบไม่เกิน 800,000 นะ สามารถจัดคันนี้ได้เลยนะคะ Toyota Ventury 3.0G เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะ คันนี้นะคะ เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับใครที่ตามหารถตู้แบบฟรีดาวน์วันนี้ปุ้ยจัดให้เลยนะคะ สามารถออกรถดาวน์ 0% ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 14 ใบเทา 84 งวดได้เลยนะคะ สามารถนะคะจัดนะคะบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ไปให้เลย 2 ปี และนะคะวันที่รับรถนะคะ เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับวันที่รับรถรุ้นรับของขวัญนะคะ ของกำนันอีกเยอะแยะมากมายนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะนะสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจสามารถทักจองสิทธิ์ได้เลยนะคะ ทักด่วนได้เลยค่ะ